จ้ะพี่น้อง ป๊าด สวยงามแท้จ้า เป็นหมู่เป็นหมู่เลยจ้า ป๊าดพี่น้องอยู่หม่องนี้จ้า ป๊าด เก็บกันเลยจ้า พี่น้องเห็ดผึ้งนกยูงอยู่นี่ดอกหนึงจ้าผลเห็ดผึ้งสาดอีกดอกหนึง นี่สองดอกจ้า
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องเหมือนกับมาพอกับสาวโบว์พาเลาะพาหาคือเก่าจ้า พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเห็ดจ้ามื้อนี้
เขาว่าเห็ดออก
พี่น้องเพิ่นว่าเห็ดเพิงเห็ดเพิงน้ำอ้อยเพิงข้าวก่ำนี่แหละจ้าพี่น้องว่าเกิดว่าซั่น สาวโบก็เลยมาเลาะเบิ่ง
เลยสิมา มารอเบิ่ง ว่าสิมานหรือบ่มานก็บ่ทันได้ฮู้กันเด้อมื้อนี้เด้อไปไปเบิ่งนำกัน
ไปลุ้นนำสาวโบเลยจ้า
ไป ย่างเบิ่งอีกจักคราวไปหาพ้อนะจ้ะ
ไปเลยจ้า ดอกนึงจ้า จ้ะพี่น้อง ป๊าด สวยงามแท้จ้า เป็นหมู่เป็นหมู่เลยจ้า ป๊าดพี่น้อง ป๊าดดอกงามแท้น้อจ้า อยู่นี่จ้ะพี่น้อง เก็บเลยจ้า จ้ะพี่น้อง ว้าวแบบสวยเลยจ้า อีกสองดอกจ้า ดอกนี้น้อง พี่น้อง
แบบ
อ๋อ
แบบงามเลย เดี๋ยวอีกไหมนี่บ่ใต้ท้องนี่อื้อบ่ขาใหญ่เลย
นี่
ขา
ปาดดอกนี่
อืม อ้าวมีเจ้าของพร้อม
ไว
เอาบ่อึดดอกเห็ดกินนั่นออกมา
ไต่แบบเร็วเลยจ้ะ
พี่ดอกนึง ดอกตุปุอยู่นี่
สองดอกจ้า ปาดดอกนี่พี่น้อง ปาดพี่น้องอยู่หม่องนี้จ้า ปาด เก็บกันเลยจ้า พี่น้องเบิ่งไงฟืด สองดอกจ้า เก็บเลย
เห็ดเหลืองเห็ดมันปูนี่ล่ะ
ยัง ยังเห็ดเหลือง
เห็ดเหลืองเนาะมันสีเหลืองเอิ้นเห็ดเหลืองล่ะเห็ดมันปูเห็ดเหลืองตัวนี่นี่
ยุ่มหนึ่งจ้า จ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยุงดอกหนึ่งจ้า ปาด ขามายาวแท้ จ้า
สองดอก อีกดอกนึง ปึ๊บ งามๆเลย
อยู่นี่จักดอกสามสี่ดอกจ้ะพี่น้อง เอาเฮ็ดผึ้งสาบอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เกิดอยู่นำกัน อีกสองดอกเลยจ้า
อีกสามดอก ดอกกำลังเกิดเลยกำลังงามเลย งามคัก
ดอกจ้า เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง
ดอกงามๆเลยพุ่นนะ สองดอก สวยเลย
พี่น้อง หวานจักจั่นเด้จ้ะนี่ กุนลองเบิ่งพี่น้อง จักแม่นบ่แม่น เอาขาดซะบัดนี้ โอ้ย แม่นอยู่ตลอดพี่น้องนี่ น้ำเพิ่นอยู่บ่เลิก มันแต่อยู่เลิก นี่จ้ะ สวยงามอยู่ ดอกนึงจ้า อีกดอกนึงจ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็ดผึ้งนกยูงอยู่นี่ดอกนึงจ้าผลเห็ดผึ้งสาดอีกดอกนึง นี่สองดอกจ้า เห็ดผึ้งนกยูงโอ้สวยงามเลยจ้ะ เกิดมองแล้วดอกสองดอกพี่น้องเห็ดผึ้งก็ได้
ขา
ป๊าดพี่น้องเห็ดผึ้งสาดดอกนี่
มือขาเพิ่นนี่จ้ะ งามงามเลย
พี่น้องเห็ดผึ้งสาดจ้า สามดอกจ้ะอยู่นี่ อีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดผึ้งข้าวก่ำจ้ะพี่น้อง
เออเกิดเบิ่ง นี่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 
โอ้ปุ่น
นี
ปื๊ดพี่น้อง <laughs> อุ้ย
่ เบิ่ง
เก็บเลยจ้า ตุ้มติมิเลยจ้า
จุ่มนี่ สี่ดอก
ปาดดอกนี้พี่น้อง ขาไหม จะมางามเถอะจ้าปาด เก็บเลยจ้า ปาดสวยงามเถอะจ้า
แหนบอยู่ดีปะโล
เห็ดผึ้งสาดดอกหนึ่งจ้าพี่น้องนี่อีกดอกหนึ่งจ้า ว้าวดอกนี้สวยงามเลยจ้า โอ้สวยอยู่จ้า ผึ้งสาดอีกดอกหนึ่งจ้า จ้าพี่น้องก็มาสรุปผลงานของมื้อนี้จ้าพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่จ้า ก็จะเป็นเห็ดเพิง น้ำอ้อยเห็ดเพิงข้าวก่ำเนาะพี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่แต่ดอกตุมุติมิงามๆเลยจ้า เป็นเห็ดเพิงสาดจ้ะพี่น้องเห็ดเพิงนกยูงกะได้สี่ห้าดอกพี่น้องเห็ดก็เกิดห่างๆเนาะจ้า อันนี้เห็ดมันปู เหลือง ดอกงามๆเลยจ้า
ก็ หมานอยู่เด้จ้ามื้อนี้ ก็ได้เห็ดผึ่งรวมๆนั่นนะจ้ะส่วนมากก็จะเป็นเห็ดผึ่งข้าวก่ำเด้อจ้ะนี่ ได้หลายแน่เห็ดผึ่งข้าวก่ำ
ดอก
กำลังงามๆเลยจ้ะ
ดอกงามเนาะจ้ะ
แต่เห็ดผึ่งนกยูงกับเห็ดผึ่งซาดนะจ้ะรวมๆกันนะจ้ะ ก็เห็ดมันปูเนี่ยจ้ะนี่
มื้อนี้ก็ออกมาตอนสวยจ้ะพี่น้อง ฝนก็สิรินๆแหน่จักหน่อย <laughs> ฝนตกแดดออกพี่น้อง
ฝนตกเนี่ยจ้ะ
จ้าพี่น้องสาวโบก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเนาะจ้าที่เขามาติดตามรับชมจ้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวโบนำเด้อจ้าจังสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้า